การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับผู้เรียน ซึ่งเครื่องมือสำคัญของโรงเรียนบ้านบางเจริญที่ได้ทำ นั่นคือการออกแบบหน่วยบูรณาการ Problem Based Learning ในสัปดาห์ที่ หนึ่ง ถึงสัปดาห์ที่ สอง จะแสดงให้ท่านได้เห็นถึงกระบวนการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนได้เกิดความกระหาย อยากเรียนรู้หน่วยนั้นอย่างจริงจัง นอกจากนั้น ท่านจะยังได้เห็นการเชิญชวนให้นักเรียนได้เป็นผู้ออกแบบการเรียนรู้ เพื่อเขาจะได้เป็นเจ้าของการเรียนรู้อย่างแท้จริง
สำหรับการจัดการเรียนรู้ในสัปดาห์ที่ หนึ่ง ถึงสัปดาห์ที่ สอง เริ่มต้นจากการที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน โดยการพานักเรียนไปสำรวจพื้นที่ สิ่งที่พบเห็นในท้องถิ่นหมู่บ้านบางเจริญ วัดบางเจริญ ในตลาดบางเจริญ ว่านักเรียนพบเห็นสิ่งใดบ้าง จากนั้นครูและนักเรียนร่วมกันสะท้อนถึงสิ่งที่พบเห็น และครูได้เปิดคลิปให้กับนักเรียนศึกษาและสะท้อนถึงปัญหาต่างๆที่พบ และชงให้นักเรียนได้ช่วยกันตอบถึงสิ่งที่ครูกำลังจะสื่อ จากนั้นครูและนักเรียนช่วยกันออกแบบชื่อหน่วยการเรียนรู้ร่วมกัน หลังจากที่ครูและนักเรียนร่วมกันออกแบบชื่อหน่วยการเรียนรู้ ครูและนักเรียนช่วยกันออกแบบปฏิทินการเรียนรู้ สิบ สัปดาห์ และร่วมกันทำงานในสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงสอง จนสำเร็จ
ในช่วงกลางของหน่วยบูรณาการ Problem Based Learning ช่วงสัปดาห์ที่ สาม ถึงสัปดาห์ที่ เจ็ด เราจะเห็นกระบวนการที่ผู้เรียนได้ค้นคว้าหาความรู้เพื่อออกแบบนวัตกรรมที่จะแก้ปัญหาที่ครูโยนลงมาในระหว่างนั้นเอง การออกแบบแก้ปัญหาของเด็ก บางครั้งเราจะพบว่าเด็กได้ค้นพบปัญหาด้วยตนเอง และกระหายที่จะแก้ไขปัญหานั้น สิ่งนี้จะทำให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่ค้นพบความรู้ใหม่ที่จะใช้ได้จริง
ในสัปดาห์ที่สาม นักเรียนจะเริ่มทำโครงการธนาคารขยะ เริ่มจากการศึกษาค้นคว้า หาวิธีการ ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับธนาคารขยะ และเริ่มออกแบบป้ายธนาคารขยะ และนักเรียนก็เกิดปัญหาที่พบระหว่างการทำกิจกรรม และสามารถแก้ไขปัญหานี้จนผ่านไปได้ ในสัปดาห์ที่สี่ นักเรียนเริ่มมีการสำรวจขยะในโรงเรียนและท้องถิ่น ทำการเก็บขยะต่างๆที่พบนำมาคัดแยก สัปดาห์ที่ห้าถึงสัปดาห์ที่หก นักเรียนนำขยะที่คัดแยก มา ดี ไอ วาย และ Reuse ให้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยมีการวางแผนของแต่ละกลุ่ม ซึ่งการแบ่งกลุ่ม นักเรียนวางแผนแบ่งตามประเภทของขยะ ซึ่งประกอบด้วย สี่ กลุ่ม ตามขยะทั้ง สี่ ประเภท และนำมาประดิษฐ์หรือ ดี ไอ วาย เป็นชิ้นงานจากขยะที่พวกเขาได้เก็บมา เพื่อสร้างมูลค่าแก่ขยะเหล่านี้ ในสัปดาห์ที่เจ็ด นักเรียนร่วมกันออกแบบแบรนด์ผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างมูลค่า และสร้างช่องทางการขายโดยสร้างเพจ เฟซบุ๊ก เพื่อจำหน่ายสินค้าที่ได้ออกแบบ และเกิดปัญหาที่พบในระหว่างที่จัดกิจกรรม นักเรียนจึงร่วมกันแก้ไขปัญหาและผ่านมาได้เช่นกัน ในภาพรวมของการทำงานในสัปดาห์ที่สามถึงสัปดาห์ที่เจ็ด สะท้อนให้เห็นถึงการค้นคว้าหาความรู้ การออกแบบชิ้นงานของนักเรียน รวมถึงปัญหาต่างๆที่พบในระหว่างการเรียน การแก้ปัญหาต่างๆของนักเรียน โดยสะท้อนมาจากชิ้นงานที่พวกเขาได้ทำขึ้นมา จากนั้นมีการสะท้อนคิดประมวลองค์ความรู้ต่างๆ ในรูปแบบต่างๆที่นักเรียนมานำเสนอ และการทำงานร่วมกันของเราในสัปดาห์ที่สามถึงเจ็ดก็เสร็จสิ้นและจบลงไปด้วยดีค่ะ
ในช่วงท้ายของหน่วยบูรณาการ Problem Based Learning ช่วงสัปดาห์ที่ แปด ถึงสัปดาห์ที่ สิบ เป็นกระบวนการที่ผู้เรียนหลังจากที่ค้นคว้าความรู้และสร้างนวัตกรรมที่จะแก้ปัญหาแล้ว เมื่อนักเรียนนำไปทดลองใช้ก็จะพบว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ นอกจากนั้นยังได้เห็นการประมวลความเข้าใจต่อการเรียนรู้ทั้ง สิบ สัปดาห์หรือทั้งหน่วยของผู้เรียน
มาจากกลุ่มขยะทั่วไปค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชา สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงปิยพัฒน์ชาติค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงภวดีปานทองค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงราชา สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงเจพันธ์เต้ค่ะ
ค่ะ
เอ่อชิ้นงานที่ทำมานะคะมี ตู้ตู้ใส่ของค่ะ แล้วก็ ที่ใส่หนังสือค่ะ แล้วก็ผ้ากับเกียร์
อ่าค่ะ
ค่ะ
กลุ่มขยะอะไรคะ
ขยะทั่วไปค่ะ
ขยะทั่วไปนะคะ อ่ะ เริ่มที่ชิ้นแรกก่อน อันนี้คืออะไรนะคะเนี่ย
อันนี้นะคะคือ ตู้ใส่ของค่ะ
ตู้ใส่ของทำมาจากอะไรคะ
ทำมาจากกระดาษลังและเศษผ้าค่ะ
อ๋อ ทำยังไงอะลูก
วิธีการทำนะคะ วัดค่ะ วัดกระดาษให้มันเท่ากันทุกมุมแล้วก็เอามาติดค่ะ แล้วก็อะไรคะติดแล้วก็หาผ้าเศษเนี่ยเอาเอาผ้าเหลือ เอาผ้าเอาเศษผ้าที่เหลือมาตกแต่งให้สวยงามและเย็บกับกระดาษค่ะ
อืม ค่ะ ข้างในเป็นยังไงคะ ใช้งานยังไงเอ่ย
ใช้งานนะคะ
อ๋อ เก็บของได้แบบนี้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ชิ้นที่สองค่ะ
ชิ้นที่สองเป็นที่ใส่หนังสือค่ะ
ค่ะ
ทำมาจากกระดาษออยปอนกระดาษลังนะคะ แล้วก็ใช้กับสีน้ำวิธีการใช้นะคะ
อ๋อค่ะ
ก็ใส่หนังสือได้เลย
อืม ใส่แบบนี้ได้เลยใช่ไหมคะ ค่ะ อ่ะ แล้วอันนี้ล่ะคะ
เออเป็นผ้ากันเปื้อนค่ะที่ทำมาจากเศษผ้าเหลือใช้ค่ะ
อ๋อ อ่ะหันหลังค่ะพี่ฟิล์ม อ๋อ อันนี้ทำเองใช่ไหมคะ
เองค่ะเย็บ
อ๋อ เย็บเองเลยค่ะ หันหันกลับมาได้แล้วค่ะพี่ฟิล์ม โอเค นางแบบสวยนะคะ อ่ะ แล้วไงต่อคะ เชิญ present ต่อค่ะ
อันนี้นะคะวิธีการใช้งานก็เราได้ทำแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประโยชน์การใช้ก็คือ ใส่ใส่ของได้ค่ะ แล้วก็ทำให้
ค่ะ
ห้องของเรารกด้วยเพราะเรามีของอะไรเล็กๆได้ไหมก็เอามาใส่ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประโยชน์ของ นะคะทำให้สมุดของเราไม่หายนะคะแล้วก็จับเรียงไว้ที่ค่ะไม่ลบ
ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้นะคะประโยชน์ก็คือ เออเวลาทำกับข้าวหรือว่าทำอาหารต่างๆนะคะ ไม่ทำให้ชุดของเราสึกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาและอุปสรรคที่พบนะคะ อันนี้ก็คือ เวลาตกแต่งค่ะเวลาระบายสีน้ำนะคะ มันก็จะเลอะเทอะนิดนึงค่ะ แล้วก็
ค่ะ
อุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือติดกาวด้านผิดค่ะ ติดผิดด้านค่ะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
อันนี้สีน้ำก็ระบายยากค่ะ
อันนี้กลับมาที่อันนี้ก่อนค่ะ อันนี้แก้ไขปัญหายังไงคะ
แก้ไขปัญหานะคะ ก็คือทำใหม่ค่ะ ก็คือตามตามจริงทำอันเล็กกว่านี้ค่ะ แล้วก็ทำใหม่ก็คือ เราเอามาวัดก่อนที่จะติด
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็น
โอเค อันนี้ค่ะ ปัญหาคือ
ปัญหานี้นะคะคือ มันพังค่ะ เพราะว่าตอนจริงทำไว้แล้วค่ะเพื่อนมาวางกระเป๋าทับค่ะ
ค่ะ
สีน้ำระบายยาก
อ๋อ ค่ะ แล้วแก้ไขปัญหายังไงคะ
แก้ไขปัญหานะคะ ก็คือเรานำมาแก้ไขนี้แล้วก็ทำใหม่ค่ะแล้วก็ติดกาวติดอะไรให้มันแน่นกว่าเดิม
อ๋อ ค่ะ มาอันนี้ค่ะ อันนี้ปัญหาคืออะไรคะ
อันนี้ปัญหาคือ เย็บเย็บยากค่ะ
เย็บยากนะคะ
เพราะว่าผ้ามันบางด้วยเวลาดึงแรงมันก็ขาดหรือว่าได้มันมาพันกันค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วแก้ปัญหายังไงอะคะ
แก้ก็คือทำอย่างระมัดระวังไม่ให้เห็นที่มือนะคะ แล้วก็พยายามทำไม่ให้ได้พันกันค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วไงต่อลูก จบหรือยัง ค่ะ
ขอจบขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ จากผลงานการรีวิวของนักเรียนกลุ่มขยะทั่วไป สะท้อนให้เห็นถึงการใช้นวัตกรรมของนักเรียนค่ะ รวมถึงการได้ทดลองใช้นะคะ ว่าเกิดความสำเร็จหรือไม่นะคะ แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ จนเกิดความสำเร็จ จากนั้นนะคะ ครูและนักเรียนนะคะ ก็จะมาร่วมสะท้อนการคิดร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะมาร่วมประมวลองค์ความรู้ต่างๆนะคะ ที่ได้จากการทำกิจกรรมตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่เก้า มาจนถึงตอนนี้ นักเรียนได้เรียนรู้การทำงานร่วมกัน รวมถึงการทำชิ้นงานต่างๆออกมาจนประสบความสำเร็จ ดิฉันขอจบการนำเสนอการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ Problem Based Learning Quarter ที่สาม ณ บัดนี้ขอขอบคุณค่ะ